ไปกู้โพงพางกันครับ น้ำกำลังมา อีปลอดรั่วหน้าหรือไม่กว่า มารุ้นกันครับว่าจะได้หรือเปล่า
ยากเป็นเลยเหรอ อยู่
ปลาเต็มเลยมัน
ได้ลูกปลา
นะ ได้ไหม <laughs> นักเลย
ไม่มันไม่ก้าวไม่ตีเลย
ไม่ไม่เข้าที่
ต้องใส่เพิ่ม
หนามจังนะแต่ว่านะ
นี่ไม่มาที่นี่เดี๋ยว
ได้ได้กี่ตัวเลยที่
เดี๋ยวน้ำเยอะไม่มาที่อ่ะ ต้มมา
เข้าดีดเข้าเด้ง แกมาทำไมมึงอะ
อืม
เลยได้รักโลไหมเลยที
เจ็บ ไม่แต่ว่าติดแน่นอน ได้อยู่ นี่ไอ้นั่นไม่มาที่อันนี้มันเพิ่งสองลงมา
เด้มึงต้องดักไอ้ย่าบันเด้นี่ตรงนี้
ฮะ
นี่
นั่นมันเป็นโรงน้ำอยู่เลย
ตรงนั้นเลย
เออ
อ๋อ
โรงน้ำลึก
ลองน้ำเก่า
อืม สะสมดาบสี่ขวบแล้วตอนนี้
นั่นเลยที อ๋อลูกปลาเพ่บ่
อืม
อ๋อนั่นนั่นตายเลยไอ้ ไอ้ เพื่อนเพื่อนแรกดิ โอ้ได้ประมาณ ตัวละโลครับ ไปกิโลหนึ่งได้ตัวหนึ่ง